บทเรียนชีวิต1โกรินโธตอนที่36การจัดการต่อพี่น้องที่ชั่วร้าย ข้อพระคัมภีร์1โกรินโธบทที่5ข้อ1ถึงข้อ13ในบทที่5ข้อ1ถึงข้อ13เปาโลได้หันมาสู่เรื่องของการจัดการต่อพี่น้องที่ชั่วร้าย ปัญหาประการแรกที่ได้ถูกจัดการในบทที่1ถึง4คือเรื่องของการแตกแยกซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตธรรมชาติของจิตเป็นสำคัญ ปัญหาประการที่2ที่ได้ถูกจัดการในบทที่5ซึ่งเป็นช่วงที่2ของหนังสือเล่มนี้คือปัญหาของความบาปแห่งการผิดประเวณีซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับราคะตัณหาแห่งเนื้อหนัง ถ้าพิจารณาในแง่ของศีลธรรม ปัญหาเกี่ยวกับการผิดประเวณีกับแม่เลี้ยงซึ่งเป็นวงญาตินั้นมีความหยาบช้ายิ่งกว่าการแตกแยกเสียอีก กรณีแรกคือการแข่งแย่งชิงดีกันอันเกิดจากความเย่อหยิ่ง ส่วนกรณีหลังเป็นความบาปที่หยาบช้ามากซึ่งเกิดจากราคะตัณหา1โกรินโธบทที่5มีลักษณะพิเศษบางประการ ประการแรกบทนี้แสดงให้เห็นว่ากระทั่งผู้เชื่อที่จริงแท้คนหนึ่งก็ยังสามารถทำบาปที่หยาบช้าได้ ผู้อ่านพันธสัญญาใหม่หลายคนอาจจะคิดว่าเนื่องจากพระคุณของพระเจ้าผู้เชื่อจึงไม่อาจกระทำในสิ่งที่ชั่วร้ายได้อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ชั่วร้ายบางประการที่ได้บันทึกไว้ในพันธสัญญาเดิม แต่ในบทนี้เราอ่านพบเรื่องของพี่น้องชายคนหนึ่งในคริสตจักรที่เมืองโกรินโธซึ่งได้กระทำความบาปแห่งการผิดประเวณีกับแม่เลี้ยงซึ่งเป็นวงญาติของเขา แน่นอนว่าจุดมุ่งหมายของเปาโลคือต้องการช่วยเหลือคริสตจักรในการจัดการกับพี่น้องที่ชั่วร้ายคนนี้ เมื่ออ่านบทนี้เราจึงมองเห็นว่าผู้ที่ได้รับความรอดแล้วซึ่งเป็นพี่น้องที่แท้จริงในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็สามารถกระทำความบาปเช่นนี้ได้จริงๆ ถ้าเราไม่มีบทบันทึกนี้ในพันธสัญญาใหม่ก็ยากมากที่เราจะเชื่อได้ว่าคนที่ได้รับความรอดแล้วจะสามารถกระทำความบาปประเภทนี้ได้ ตรงกันข้ามเราอาจจะคิดว่าหลังจากที่คนหนึ่งได้รับความรอดแล้วเขาก็จะไม่มีวันทำความบาปเช่นนี้ได้เลย บทนี้ได้แสดงให้เราเห็นเช่นกันว่าเมื่อคริสตจักรได้เบี่ยงเบนไปจากนิมิตที่เป็นศูนย์กลางแห่งแผนการบริหารของพระเจ้าและตกเข้าไปในจิตแล้วประตูก็จะถูกเปิดออกให้ราคะตัณหาของเนื้อหนังเข้ามา นี่ไม่เพียงแค่เปิดทางให้ความอิจฉาริษยาและการแข่งแย่งชิงดีเท่านั้นแต่กระทั่งความบาปที่หยาบช้าด้วย ด้วยเหตุนี้การที่เราคงอยู่ในจิตจึงเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างถึงที่สุด ในหนังสือจดหมายฉบับนี้ก่อนอื่นเปาโลได้จัดการกับจิตและจากนั้นก็จัดการกับราคะตัณหาของเนื้อหนัง การจัดการกับจิตนั้นคือการจัดการกับการแตกแยกเป็นสำคัญ 4บทแรกของหนังสือเล่มนี้ได้จัดการกับปัญหาของการแตกแยกซึ่งมาจากจิต การแตกแยกเป็นเรื่องฝ่ายจิต เป็นเรื่องของความคิดเป็นหลัก การแตกแยกเป็นผลลัพธ์มาจากความเห็น และความเห็นก็ออกมาจากจิต กรณีนี้ได้บ่งชี้ไว้แล้วอย่างชัดเจนใน4บทแรก จากการอ่านบทเหล่านี้ เราก็ได้มองเห็นว่ามีการแตกแยกในท่ามกลางชาวโครินโธ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในความคิดฝ่ายธรรมชาติมาก พวกเขาได้หันออกจากวิญญาณและฝึกฝนใช้จิต พวกเขาได้เบี่ยงไปจากนิมิตที่เป็นศูนย์กลาง และนี่ก็ได้เปิดประตูให้ราคะตัณหาเข้ามา ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรนั้น จิตไม่ควรได้ชัยชนะ ตรงกันข้าม เราทุกคนล้วนต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธและละทิ้งจิต และมีชีวิตเป็นอยู่ในวิญญาณ เราควรจะคงอยู่ในวิญญาณของเรา และฝึกฝนใช้วิญญาณของเราในทุกๆสถานการณ์ นี่ก็จะปิดประตูให้กับราคะตัณหาของเนื้อหนัง เลขโรมัน1 คนชั่วร้ายถูกพิพากษา ในบทที่5ข้อ1เปาโลกล่าวว่า มีข่าวยืนยันว่าในพวกท่านมีเรื่องของการผิดประเวณี และการผิดประเวณีอย่างนั้น แม้ในท่ามกลางพวกต่างชาติก็อาจยังไม่มีเลย คือว่ามีคนหนึ่งรับเอาแม่เลี้ยงของตนมาเป็นภรรยา ในที่นี้เรามองเห็นว่าพี่น้องชายคนหนึ่งได้ทำการล่วงประเวณีกับภรรยาของบิดา ซึ่งเป็นวงญาติคือแม่เลี้ยงของเขา ไม่มีความบาปใดที่เลวร้าย หรือทำลายสภาพมนุษย์ได้มากไปกว่าการผิดประเวณีในวงญาติอีกแล้ว เราจะมองเห็นว่าถึงแม้บทนี้ได้จัดการกับความบาปที่ร้ายแรงเช่นนี้ แต่ก็ได้พูดถึงการถือรักษาเทศกาลด้วย เปาโลเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพระคริสต์ เขารู้จักพระคริสต์ไม่ใช่แค่ในด้านหลักธรรม แต่รู้จักพระคริสต์ในเชิงประสบการณ์ด้วย กระทั่งขณะที่เขาจัดการกับความบาปที่หยาบช้านั้น ภายในของเขาก็ยังคงรับสุขพระคริสต์อยู่ ในข้อ2เปาโลกล่าวว่า และท่านทั้งหลายยังพองตัวขึ้น ท่านยังไม่โศกเศร้าเสียใจที่จะย้ายคนที่กระทำผิดเช่นนี้ ออกไปเสียจากท่ามกลางพวกท่านอีกหรือ แทนที่จะโศกเศร้าเสียใจกับความบาปที่หยาบช้า ซึ่งพบอยู่ท่ามกลางเขา ชาวโครินโธกลับยังเย่อหยิ่งและพองตัวขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้อ2คือคำตำหนิ ในข้อนี้เปาโลบ่งชี้เช่นกันว่า ผู้ที่ได้กระทำความบาปชั่วเช่นนี้ ควรจะต้องถูกย้ายไปจากท่ามกลางพวกเขา นั่นคือเขาควรจะถูกตัดออกไปจากการสามัคคีธรรมของคริสตจักร การย้ายใครบางคนออกไปจากการสามัคคีธรรมของคริสตจักรนั้น สามารถเปรียบได้กับการเอาไม้ท่อนหนึ่งที่ผุพังหรือเปื่อยเน่าออกไปจากสิ่งก่อสร้าง สมมุติว่าไม้บางท่อนที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งได้เปื่อยเน่า ส่วนที่เปื่อยเน่าไปนี้ก็ควรต้องเอาออกไป ทำนองเดียวกันพี่น้องที่ชั่วร้ายซึ่งได้เอ่ยถึงในข้อหนึ่งก็ควรจะต้องถูกย้ายออกไปจากการสามัคคีธรรมของคริสตจักร อย่างไรก็ดี ชาวโครินโธกลับไม่ได้มีการตระหนักเช่นนี้ และพวกเขายังคงเย่อหยิ่งและพองตัวขึ้น ด้วยเหตุนี้เปาโลจึงบอกให้พวกเขารู้ว่า เขามีความห่วงใยอย่างลึกซึ้งต่อสถานการณ์ที่นั่น ในบทนี้ซึ่งจัดการกับพี่น้องชายที่ชั่วร้าย มีสองเรื่องที่เป็นเรื่องในด้านบวกและอัศจรรย์มาก เรื่องแรกเกี่ยวกับการที่เปาโลฝึกฝนใช้วิญญาณมนุษย์ของเขา และเรื่องที่สองเกี่ยวกับเรื่องเทศกาล ในข้อ 3 ถึงข้อ 5 เปาโลกล่าวว่า แม้ร่างกายของข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กับพวกท่าน แต่วิญญาณของข้าพเจ้าก็อยู่กับพวกท่าน ข้าพเจ้าได้พิพากษาคนที่ได้กระทำเช่นนี้ไปแล้ว เสมือนว่าข้าพเจ้าได้อยู่กับพวกท่าน เมื่อท่านทั้งหลายและวิญญาณของข้าพเจ้าประชุมกัน อยู่ในพระนามขององค์พระเยซูเจ้าของเรา พร้อมด้วยฤทธิเดชของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ให้มอบคนเช่นนี้ ไว้ให้ซาตานทำลายเนื้อหนังของเขาเสีย เพื่อวิญญาณของเขาจะรอดได้ในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในข้อ 3 เปาโลกล่าวว่าถึงแม้ร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่วิญญาณของเขาอยู่ที่นั่น อัครทูตซึ่งเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณ คือผู้ที่ประพฤติตนในวิญญาณ แตกต่างกับชาวโกรินโธที่ประพฤติตนในจิต หรือในเนื้อหนัง แม้ร่างกายของเปาโลไม่ได้อยู่กับพวกเขา แต่วิญญาณของเปาโลยังคงอยู่กับพวกเขา และเปาโลก็ได้ใช้วิญญาณของเขามาพิพากษาคนชั่วในท่ามกลางชาวโกรินโธ ในข้อ 4 เปาโลกระทั่งกล่าวว่า วิญญาณของเขาได้ร่วมประชุมกันกับพวกเขา วิญญาณของอัครทูตเข้มแข็งจนถึงขั้นที่สามารถร่วมประชุมกับพวกเขาได้ เพื่อจะดำเนินการพิพากษาคนชั่วนั้น ในข้อ 3 ถึงข้อ 4 เปาโลคล้ายกับจะกล่าวว่า ท่านไม่ได้ย้ายคนชั่วนั้นออกไปจากท่ามกลางท่าน แต่โดยอาศัยการฝึกฝนใช้วิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้พิพากษาคนนั้นไปแล้ว ถึงแม้ร่างกายของข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กับท่านทางกายภาพ แต่ข้าพเจ้าอยู่กับท่านในวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ร่วมประชุมกับท่านในวิญญาณของข้าพเจ้าด้วย ดังนั้นโดยวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้พิพากษาคนนี้แล้ว ในข้อ 4 เปาโลกล่าวอย่างชัดเจนว่าเมื่อท่านทั้งหลายและวิญญาณของข้าพเจ้าประชุมกัน ในเรื่องนี้เราจึงรู้ว่าวิญญาณของเปาโลได้ร่วมการประชุมในเมืองโกรินโธ แต่ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณของเขาได้เดินทางไปที่เมืองโกรินโธจริงๆ เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการใช้เวทมนต์คาถาอย่างแน่นอน ซึ่งอ้างว่าจิตของคนหนึ่งสามารถแยกออกจากร่างกายของเขา แล้วไปหาคนอื่นๆได้ ตามข้อนี้วิญญาณของเปาโลเข้มแข็งมากจนถึงขั้นเขาสามารถร่วมการประชุมในเมืองโกรินโธได้ เมื่อพวกเขาประชุมอยู่ด้วยกัน วิญญาณของเปาโลก็ได้อยู่กับพวกเขาด้วย เพื่อมอบคนที่ชั่วร้ายนั้นให้กับซาตาน นี่เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณอย่างสิ้นเชิง เป็นเรื่องที่อยู่ในวิญญาณทั้งสิ้น เราไม่ควรคิดเป็นอันขาดว่าวิญญาณของเปาโลได้เดินทางไปที่เมืองโกรินโธและได้ร่วมการประชุมที่นั่นจริงๆ อย่างไรก็ดีขณะที่ผู้เชื่อชาวโกรินโธประชุมกันอยู่นั้น เปาโลก็ได้ฝึกฝนใช้วิญญาณเพื่อจะอยู่ร่วมกับพวกเขา อีกทั้งพิพากษาคนที่ชั่วร้ายนั้น และย้ายเขาออกไป เราเองก็สามารถเรียนรู้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องโดยวิญญาณของเราเช่นกัน ขณะที่เรายังคงอยู่ที่บ้าน วิญญาณของเราก็สามารถไปเยี่ยมเยียนพี่น้องได้ นี่ก็คือสิ่งที่วิญญาณของเปาโลได้กระทำไว้เกี่ยวกับสถานการณ์ในเมืองโกรินโธ ในข้อ 4 เปาโลได้กล่าวถึงพระนามขององค์พระเยซูเจ้า และฤทธิเดชขององค์พระเยซูเจ้า ถ้อยคำที่ว่าในพระนามขององค์พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และพร้อมด้วยฤทธิเดชของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ล้วนใช้ขยายคำว่ามอบในข้อ 5 อัครทูตปรับใช้พระนามอันทรงฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในวิญญาณของเขา อีกทั้งใช้ฤทธิเดชของพระองค์ในการมอบคนชั่วนั้นไว้ให้ซาตาน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นจริงๆ และผู้ที่ชั่วร้ายนั้นก็ได้ถูกมอบไว้ให้ซาตานแล้ว การมอบผู้ที่กระทำบาปไว้ให้ซาตานนั้นมีเพื่อการตีสอน การทำลายที่ได้เอ่ยถึงในข้อ 5 ชี้ถึงการทนทุกข์ด้วยโรคภัยบางอย่างเป็นสำคัญ ดังเล็บ2โกรินโธบทที่ 12 ข้อ 7 ลูกาบทที่ 13 ข้อ 11 ข้อ 16 คำว่าเนื้อหนังในที่นี้ชี้ถึงร่างกายที่เต็มด้วยราคะตัณหา ซึ่งควรจะถูกทำลายเสีย โรคภัยบางอย่างมาจากซาตาน ซึ่งโรคนั้นสามารถทำลายเนื้อหนัง เพื่อวิญญาณของเขาจะได้รับความรอดในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่ก็บ่งชี้ว่าคนบาปที่อยู่ท่ามกลางผู้เชื่อชาวโกรินโธคนนี้ เป็นพี่น้องที่ได้รับการช่วยให้รอดเพียงครั้งเดียวก็รอดเป็นนิจ ดังเล็บโยฮันบทที่ 10 ข้อ 28 ถึง 29 เขาจะไม่มีทางพินาศเพราะเหตุไปกระทำบาปใดๆ แต่เพราะเหตุความบาปของเขา เขาจึงต้องรับการตีสอนโดยการทำลายเนื้อหนังที่เต็มด้วยความบาปของเขาเสีย เพื่อเขาจะถูกรักษาไว้ในสภาพการที่ให้วิญญาณของเขาได้รับความรอดในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้นการทำลายเนื้อหนังจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ซึ่งต้องถูกเตรียมไว้สำหรับความรอดของวิญญาณ ขณะที่เราพิจารณาดูข้อพระคำเหล่านี้ เรามองเห็นว่าเปาโลไม่เพียงแต่จัดการกับคริสตจักรโดยการเขียนจดหมายและใช้ติโมเธียวไปหาพวกเขาเท่านั้น แต่เขายังได้ฝึกฝนใช้วิญญาณของเขาด้วย นี่ก็พิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่ในวิญญาณ และเปิดเผยด้วยว่าวิญญาณของเขานั้นเข้มแข็งเพียงไร วิญญาณของเปาโลเข้มแข็งมากจนสามารถร่วมการประชุมของคริสตจักรที่อยู่ไกลออกไปได้เลยทีเดียว เขาฝึกฝนใช้วิญญาณของเขาในการปรับโทษคนชั่วร้าย และมอบคนนั้นไว้ให้ซาตาน การมอบเช่นนี้ก็คือการย้ายคนชั่วร้ายนั้นออกไปจากพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้านั่นเอง เราทุกคนล้วนต้องเรียนรู้จากเปาโลที่จะกระทำทุกสิ่งด้วยวิญญาณของเรา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ได้กระทำด้วยวิญญาณของเรา แต่เปาโลได้จัดการกับสถานการณ์ทั้งหมดที่ได้บรรยายไว้ในบทที่ 5 ด้วยวิญญาณของเขา เขาใช้วิญญาณของเขามาปรับโทษ และใช้วิญญาณของเขามามอบคนชั่วร้ายนั้นไว้ให้ซาตาน เลขโรมัน 2 ถือรักษาเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ ในข้อ 6 เปาโลกล่าวต่อไปว่า การที่ท่านทั้งหลายอวดอ้างนั้นไม่ดีเลย ท่านไม่รู้หรือว่าเชื้อเพียงนิดเดียวก็ทำให้แป้งฟูขึ้นทั้งก้อน แม้ในท่ามกลางผู้เชื่อชาวโกรินโธจะเกิดความวุ่นวาย และมีความบาปที่หยาบช้ามาก อย่างการผิดประเวณีในวงญาติเช่นนี้ พวกเขากลับยังอวดอ้างและโอ้อวดอีก จดหมายของอัครทูตซึ่งชี้ให้เห็นถึงการบาปท่ามกลางพวกเขาฉบับนี้ ควรจะทำให้พวกเขาถ่อมลง และตระหนักว่าการที่พวกเขาอวดอ้างนั้นไม่ดีเลย ในการพูดถึงเชื้อเพียงนิดเดียวนั้น แนวคิดของเปาโลในที่นี้คงเป็นดังนี้ คืออย่าว่าแต่ความบาปหยาบช้าที่มีอยู่ในท่ามกลางพวกเขาเลย อันที่จริงแม้เชื้อเพียงนิดเดียว หรือความบาปเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้แป้งทั้งก้อน หรือทั้งคริสตจักรฟูขึ้นและถูกทำลายไปได้ ในข้อ 7 เปาโลกล่าวต่อไปว่าจงชำระเชื้อเก่าออกเสีย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้กลายเป็นก้อนใหม่ เหมือนดังที่ท่านทั้งหลายไม่มีเชื้อเลย ด้วยว่าพระคริสต์ผู้เป็นเทศกาลปัสกาของเราทั้งหลาย ได้ถูกฆ่าถวายเป็นเครื่องบูชาแล้ว คำว่าใหม่ในข้อนี้แปลตามตรงคืออายุน้อย ซึ่งชี้ถึงความใหม่ในด้านกาลเวลา ก้อนใหม่ชี้ถึงคริสตจักรซึ่งประกอบไปด้วยบรรดาผู้เชื่อที่อยู่ในนิสัยใหม่ของพวกเขา การกล่าวว่าพระคริสต์ผู้เป็นเทศกาลปัสกาของเราทั้งหลาย ชี้บ่งว่าอัครทูตถือว่าผู้เชื่อคือพลไพร่ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรร ซึ่งได้ผ่านเทศกาลปัสกาของตนมาแล้ว ดังที่มีเทศกาลปัสกาในเอ็กโซโดบทที่ 12 เป็นแบบเล็ง ในเทศกาลปัสกานี้พระคริสต์ไม่ได้เป็นเพียงแกะปัสกาเท่านั้น แต่พระองค์ทรงเป็นทุกส่วนของเทศกาลนี้ ในการที่พระองค์จะเป็นเทศกาลปัสกาของเรา พระองค์ทรงถูกฆ่าถวายเป็นเครื่องบูชาบนกางเขน เพื่อเราจะได้รับการไถ่และได้คืนดีกันกับพระเจ้า เช่นนี้เราจึงสามารถรับสู่พระองค์เป็นเทศกาลนี้ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าได้ ในระหว่างเทศกาลนี้จะต้องไม่มีเชื้อ เพราะความบาปกับพระคริสต์พระผู้ไถ่นั้นไม่อาจดำรงอยู่ร่วมกันได้ ในข้อ 7 เปาโลกล่าวว่าผู้เชื่อชาวโกรินโธไม่มีเชื้อเลย นี่เป็นเรื่องที่แทบไม่น่าเชื่อเลย ผู้เชื่อชาวโกรินธ์จะไม่มีเชื้อเลยได้อย่างไร ใน4บทแรกของหนังสือจดหมายฉบับนี้ พวกเขาได้ถูกเปาโลตำหนิเนื่องจากการแตกแยกของพวกเขา การแตกแยกไม่ใช่เชื้อหรือ การอิจฉากัน การแข่งแย่งชิงดีกัน และความเย่อหยิ่ง ไม่ใช่เรื่องที่บาปชั่วหรือ ถ้าอย่างนั้นเปาโลสามารถกล่าวได้อย่างไรว่า ผู้เชื่อไม่มีเชื้อเลย นี่คล้ายกับจะเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกัน อันที่จริงแล้วในที่นี้ไม่มีการขัดแย้งกันเลย พระคัมภีร์มักจะให้เรามองเห็นมุมมองที่ครบถ้วนของเรื่องเรื่องหนึ่งเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมมองที่ครบถ้วนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเราในฐานะผู้เชื่อ นี่ก็หมายความว่าพระคัมภีร์เปิดเผยทั้งสองด้านของเรื่องเรื่องหนึ่ง ในด้านหนึ่งเรามีด้านของพระคริสต์ ส่วนในอีกด้านหนึ่งเรามีด้านของสิ่งที่เราเป็นในธรรมชาติที่ตกต่ำของเรา ตามด้านที่หนึ่งคือด้านของพระคริสต์นั้น เราบริสุทธิ์ เราเป็นวิสุทธิชนในพระคริสต์ ในบทที่1ข้อ2 เปาโลได้ชี้ให้เห็นไปแล้วว่า เราเป็นเหล่าวิสุทธิชนที่ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ในพระคริสต์เยซู และเหล่าวิสุทธิชนที่ถูกเรียก ดังนั้นในพระคริสต์เราจึงไม่มีเชื้อเลย แต่ตามอีกด้านหนึ่งนั้นคือด้านมนุษยธรรมชาติของเรา เราก็เต็มไปด้วยเชื้อ ปัญหาที่สำคัญคือ เรากินขนมปังไร้เชื้อ หรือขนมปังที่มีเชื้อกันแน่ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราดำเนินชีวิตพระคริสต์หรือเราดำเนินชีวิตตัวเราเองกันแน่ ถ้าเราดำเนินชีวิตพระคริสต์เราก็กินขนมปังไร้เชื้อ แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตตัวเราเอง เราก็กินขนมปังที่มีเชื้อ ในข้อ 7 เปาโลกำชับเราให้ชำระเชื้อเก่าออกเสีย เพื่อเราทั้งหลายจะได้กลายเป็นก้อนใหม่ เหมือนดังที่เราทั้งหลายไม่มีเชื้อเลย เราจำเป็นต้องกลายเป็นก้อนใหม่ตามด้านของพระคริสต์ เราไร้เชื้อในพระคริสต์ และเราก็ควรมีชีวิตเป็นอยู่ตามพระองค์ ไม่ใช่ตามตัวเราเอง ในข้อ 8 เปาโลกล่าวว่า เหตุฉะนั้นให้เราทั้งหลายถือเทศกาลนี้ มิใช่ด้วยเชื้อเก่าหรือเชื้อของความชั่วช้าเลวทราม แต่ด้วยขนมปังไร้เชื้อของความสัตย์ซื่อและจริงใจ เทศกาลในที่นี้ชี้ถึงเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ อันเป็นเทศกาลที่ต่อเนื่องจากเทศกาลปัสกา ในเล็บเอ็กโซโดบทที่ 12 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 เทศกาลนี้มีระยะเวลา 7 วัน อันเป็นช่วงเวลาที่ครบถ้วน ซึ่งเป็นเครื่องหมายเล็งถึงช่วงเวลาทั้งหมดในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรา นับจากวันที่เราได้กลับใจจนถึงวันที่เราถูกรับขึ้นไป นี่เป็นเทศกาลที่มีระยะเวลานานมาก ซึ่งเราไม่อาจใช้เชื้อเก่า หรือความบาปในนิสัยเก่าของเรามาถือรักษาเทศกาลนี้ได้ แต่ต้องถือเทศกาลนี้ด้วยขนมปังไร้เชื้อ ซึ่งก็คือพระคริสต์ที่เป็นนิสัยใหม่ ผู้เป็นการบำรุงเลี้ยงและการรับสุขของเรา มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่เป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตที่สัตย์ซื่อและจริงใจ บริสุทธิ์หมดจด ไร้สิ่งเจือปน และเต็มด้วยความเที่ยงแท้ เทศกาลนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการรับสุขงานเลี้ยง ตลอดทั้งชีวิตของคริสเตียนก็ควรจะเป็นงานเลี้ยงเช่นนี้ คือเป็นการรับสุขที่มีต่อพระคริสต์ผู้เป็นงานเลี้ยงและเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของเรา จากข้อ 7 ถึงข้อ 8 เรามองเห็นว่าในที่นี้มีเทศกาลอยู่2เทศกาลด้วยกัน ในเวลาที่เราได้รับความรอดนั้น เราก็ได้รับสุขเทศกาลปัสกา แต่บัดนี้ตลอดทั้งชีวิตคริสเตียนของเรา เราควรจะรับสุขเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ ในด้านแบบเล็งนั้น 7 วันของเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เป็นเครื่องหมายเล็งถึงทั้งชีวิตคริสเตียนของเรา หากไม่มี1โกรินโธบทที่ 5 เราก็คงจะไม่คิดว่าชีวิตคริสเตียนของเราเป็นเหมือนเทศกาลเช่นนี้ แต่ตามข้อ 8 นั้นเรามองเห็นว่าชีวิตคริสเตียนของเราก็คือเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งการรับสุขพระคริสต์ผู้เป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของเรา โดยไม่มีเชื้อใดๆเลย ในหนังสือ1โกรินโธ เปาโลได้นำผู้เชื่อที่เมืองโกรินโธและตัวเขาเองไปเปรียบเทียบกับชาวอิสราเอล เขายึดเอาประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลมาเป็นภูมิหลังสำหรับหนังสือจดหมายฉบับนี้ นี่จึงให้เรามีฐานที่จะกล่าวว่าประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลคือแบบเล็งที่ครบบริบูรณ์ของชีวิตคริสเตียนของเราในคริสตจักร ในข้อ 7 เปาโลพูดถึงพระคริสต์ผู้เป็นเทศกาลปัสกาของเรา หากพระคริสต์ทรงเป็นเทศกาลปัสกาของเปาโล พระคริสต์ก็ย่อมเป็นเทศกาลปัสกาสำหรับผู้เชื่อทุกคนด้วย ชาวอิสราเอลไม่ดำเนินชีวิตอย่างเป็นเอกเทศ ในทางตรงกันข้าม พวกเขาดำเนินชีวิต ตั้งค่าย เดินทาง และทำการสู้รบร่วมกัน การดำเนินชีวิตแห่งกลุ่มชนของพวกเขา ก็คือแบบเล็งถึงการดำเนินชีวิตของเราในคริสตจักร เหตุฉะนั้นเมื่อเราอ่านประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอล เราก็ควรจะตระหนักว่าเรากำลังอ่านประวัติศาสตร์ของตัวเองอยู่ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับพวกเขา ก็คือแบบเล็งที่เราได้ประสบการณ์ในทุกวันนี้ พวกเขากินมานาในป่ากันดาร เราก็ได้กินมานาเช่นกัน พวกเขาดื่มน้ำที่มีชีวิต เราก็ได้ดื่มน้ำที่มีชีวิตเช่นกัน พวกเขามีศิลาซึ่งเดินทางไปกับพวกเขา เราก็มีศิลาเช่นกัน พวกเขาประสบการณ์เทศกาลปัสกา เราก็มีเทศกาลปัสกาเช่นกัน ซึ่งเทศกาลปัสกานั้นก็คือตัวของพระคริสต์เอง นอกจากนี้หลังจากเทศกาลปัสกาแล้ว พวกเขาก็ได้ถือรักษาเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ นี่ก็บ่งชี้ว่าเราก็ควรถือรักษาเทศกาลนี้ด้วย การดำเนินชีวิตคริสตจักรก็คือเทศกาลขนมปังไร้เชื้อนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อใดๆ ล้วนต้องถูกชำระออกไปจากคริสตจักร ขนมปังไร้เชื้อบ่งชี้ถึงการดำเนินชีวิตที่ปราศจากความบาป ปราศจากเชื้อ ในตัวเราเองนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีการดำเนินชีวิตเช่นนี้ แต่ในพระคริสต์นั้นเราสามารถดำเนินชีวิตที่ปราศจากความบาปได้ เราทุกคนล้วนได้ถูกวางไว้ในพระคริสต์แล้ว และบัดนี้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตในพระคริสต์และโดยพระคริสต์ จากนั้นพระองค์ก็จะทรงกลายมาเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตที่ไร้เชื้อของเรา พระองค์จะทรงกลายเป็นแหล่งกำเนิด ต้นน้ำของชีวิต และการดำเนินชีวิตที่ไร้บาป เนื่องจากเรามีแหล่งกำเนิดและการหล่อเลี้ยงเช่นนี้ เราจึงสามารถดำเนินชีวิตที่ไร้บาปได้ หากเราอยากจะดำเนินชีวิตที่ปราศจากความบาป เราก็ต้องกินพระคริสต์ผู้เป็นขนมปังไร้เชื้อทุกวัน นักโภชนาการบอกเราว่าเรากินอะไร เราก็จะกลายเป็นสิ่งนั้น หากเรากินขนมปังไร้เชื้อ ในที่สุดเราก็จะกลายเป็นการก่อรูปของขนมปังไร้เชื้อ จากนั้นเราก็จะดำเนินชีวิตที่ไร้เชื้อ ถึงแม้ในตัวเราเองนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะไร้บาป แต่ในพระคริสต์เราสามารถไร้บาปได้โดยการกินพระองค์ผู้เป็นแหล่งกำเนิดและการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตที่ไร้บาป เนื่องจากพระคริสต์ผู้เป็นแหล่งกำเนิดของเรานั้นทรงไร้เชื้อ หากเรากินพระองค์เป็นงานเลี้ยงทุกวัน เราก็สามารถมีการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ไร้เชื้อได้ ในการเขียนหนังสือจดหมายฉบับนี้ เปาโลพยายามที่จะนำชาวโกรินโธที่เบี่ยงเบนไปนั้น กลับมาสู่นิมิตที่เป็นศูนย์กลางแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า เปาโลรู้ว่าเมื่อพวกเขาถูกนำกลับมาแล้วก็จะไม่มีปัญหาอีก แต่ถ้าพวกเขายังคงอยู่ห่างไปจากนิมิตนี้ พวกเขาก็จะยังคงดำเนินชีวิตที่บาปชั่วต่อไป หลักการนี้สามารถปรับใช้ได้ทั้งกับคริสตจักรที่เป็นกลุ่มชน และผู้เชื่อที่เป็นปัจเจกชน เราจำเป็นต้องเรียนรู้ไม่เพียงจัดการกับความพ่ายแพ้และความบาปของผู้อื่นเท่านั้น แต่จะต้องนำพวกเขากลับมาสู่นิมิตที่เป็นศูนย์กลางด้วย ในสองบทแรกของหนังสือเล่มนี้ เปาโลได้วางฐานรากที่มั่นคงสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่เขาจะกล่าวในภายหลัง ทุกสิ่งที่เปาโลจัดการในหนังสือจดหมายฉบับนี้ล้วนมีสองบทแรกเป็นพื้นฐาน นี่บ่งชี้ว่าการจัดการกับคริสตจักรและวิสุทธิชนทั้งหลายนั้นล้วนต้องมีพื้นฐานอยู่บนความจำเป็นอย่างหนึ่ง คือต้องนำกลับมาสู่พระคริสต์และนิมิตที่เป็นศูนย์กลาง เราต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้มองเห็นว่า สาเหตุที่พวกเขาถูกทำให้เบี่ยงเบนไปนั้น ก็เป็นเพราะพวกเขาได้หันจากนิมิตที่เป็นศูนย์กลางไปสู่เรื่องอื่น หากพวกเขากลับมาสู่พระคริสต์แล้ว พวกเขาก็จะกลับมาสู่เทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เลขโรมัน 3 ย้ายคนชั่วร้ายออกจากคริสตจักร ในข้อ 9 ถึงข้อ 13 เรามองเห็นว่าคนชั่วร้ายนั้นจำต้องถูกย้ายออกไปจากคริสตจักร ในข้อ 13 เปาโลกล่าวว่า จงย้ายคนชั่วนั้นออกไปเสียจากท่ามกลางท่านทั้งหลายเถิด นี่คือการตัดเขาออกจากการสามัคคีธรรมของคริสตจักร ซึ่งมีแบบเล็งโดยการแยกคนโรคเรื้อนออกจากพลพ่ายของพระเจ้า ในเล็บเลวิติโกบทที่ 13 ข้อ 45 ถึง 46 นี่เป็นเรื่องที่เคร่งเครียดถึงที่สุด เปาโลได้พิพากษาคนชั่วร้ายเช่นนั้นไปแล้ว และเขาก็คาดหวังว่าผู้เชื่อที่เมืองโกรินโธจะกระทำเหมือนกัน และทำการย้ายคนนั้นออกไปจากท่ามกลางพวกเขา ข้อ 11 กล่าวว่า แต่บัดนี้ข้าพเจ้าเขียนฝากมายังท่านทั้งหลายว่า หากมีผู้ใดที่ได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องแล้ว ยังเป็นคนล่วงประเวณี เป็นคนโลภ เป็นคนไหว้รูปเคารพ เป็นคนปากร้าย เป็นคนขี้เมา หรือเป็นคนขูดรีด ก็จงอย่าไปมาหาสู่กับคนอย่างนั้น แม้จะกินด้วยกันกับเขาก็อย่าเลย ในที่นี้เปาโลไม่ได้เอ่ยถึงคนชั่วร้ายประเภทเดียวเท่านั้น แต่เอ่ยถึงคนชั่วร้ายหลายประเภท นอกจากนี้เปาโลไม่เพียงแค่จัดการกับความบาปบางอย่างเท่านั้น เขายังได้จัดการกับคนที่ดำเนินชีวิตในความบาปประเภทนั้นด้วย ในที่นี้มีความแตกต่างที่สำคัญอยู่ประการหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น การผิดประเวณีนั้นแตกต่างไปจากการเป็นคนล่วงประเวณี คนล่วงประเวณีคือผู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่ในความบาป และยังคงอยู่ในความบาปนั้น คนล่วงประเวณีไม่ใช่แค่ผู้ที่ผิดประเวณีเหมือนอย่างที่ดาวิดได้กระทำในพันธสัญญาเดิม แต่เขาเป็นผู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่ในความบาปนั้นด้วย ความบาปนั้นได้กลายเป็นการดำเนินชีวิตของเขา ดังนั้นคนเช่นนี้จึงได้กลายเป็นคนล่วงประเวณี ในบทนี้เปาโลไม่เพียงแค่จัดการกับความบาปเท่านั้น แต่ได้จัดการกับตัวบุคคลด้วย นี่ก็หมายความว่า เขาไม่เพียงแค่ย้ายความบาปออกไปจากคริสตจักร เขายังได้พิพากษาและย้ายคนที่บาปชั่วนั้นออกไปด้วย สมมติว่ามีพี่น้องชายคนหนึ่งได้กระทำความบาปบางอย่าง เพราะเหตุความอ่อนแอของเขา เราควรจะไปช่วยเหลือเขาให้กลับใจ ละทิ้งความบาปนั้น และหันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า หากเขายินยอมที่จะทำเช่นนี้ และหากเขาเกิดผลแห่งการกลับใจแล้ว คริสตจักรก็จะให้อภัยเขาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หากเขายังคงอยู่ในความบาปนั้น และกลายเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความบาป เขาจะต้องถูกย้ายออกไปจากการสามัคคีธรรมของคริสตจักร มิฉะนั้นทั้งคริสตจักรก็จะมีเชื้อ ในบทนี้เรามีประเด็นที่สำคัญบางประการ ประการแรก คริสตจักรจำต้องบริสุทธิ์หมดจด ปราศจากเชื้อ และไม่ทนต่อคนที่ทำบาปชั่ว ประการที่สอง เราจำต้องเรียนรู้ฝึกฝนวิญญาณของเรา และใช้วิญญาณของเราในทุกสถานการณ์ ประการที่สาม เราต้องมองเห็นว่า ในฐานะผู้ที่ได้ประสบการณ์เทศกาลปัสกาแล้ว บัดนี้เราควรจะต้องรับสุขเทศกาลขนมปังไร้เชื้อตลอดไปอย่างไม่หยุด สุดท้ายหากมีบุคคลหนึ่งกลายเป็นผู้ชั่วร้ายจริงๆ และปฏิเสธที่จะกลับใจ เขาก็ต้องถูกย้ายออกไปจากการดำเนินชีวิตคริสตจักร อย่างไรก็ตาม ถ้าในที่สุดคนนั้นได้กลับใจ และเกิดผลแห่งการกลับใจ คริสตจักรก็ควรให้อภัยเขา และต้อนรับเขากลับมาสู่การสามัคคีธรรม หากเรานำเรื่องราวทั้งหมดนี้มาพิจารณาดู เราก็จะมีความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าจะจัดการกับคนที่ชั่วร้ายในการดำเนินชีวิตคริสตจักรอย่างไร จบตอนที่ 36 การจัดการต่อพี่น้องที่ชั่วร้าย ข้อพระคัมภีร์ 1 โกรินโธบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 13 จากหนังสือบทเรียนชีวิต 1 โกรินโธ โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779 หรือ Line @Gospel Bookroom